แบ็คลักเจหง
ถึงพูดว่านะเมื่อกี้น้องพี่ขอไปบันทึกนะ
<laughs> อ่านชื่อไอ้เหี้ย
กลับมาอีกครั้งครับกับ ROV เส้นทางฝันฉันและผองเพื่อนสู่คอนคิลเลอร์ <laughs> ใน part นี้นะครับ ก็ผมเล่นเป็น offlane นะครับ offlane เจอกับเยนานะ แบ็คเป็น carry นะครับไฮเตะ
อายาเตะเหมือนเดิม
ส่วนพี่ย่าเป็นอะไรเนี่ยพี่ย่า
มาแกงกะมาแกงกะ
มึงเดินไปอ่ะกูนึกว่ามาแกงก้า ROV
มากาลม
พี่ย่าพี่ย่าพี่ย่า
เออฮะอะไรนะน้อง
แตกหนึ่งพี่แตกหนึ่งพี่แตกหนึ่งพี่
<laughs>
แตกหนึ่งแล้วพี่พี่พี่
ไว้
พี่ เฮ้ย พี่ย่าพี่ตีอยู่พี่พี่ โอ้เพื่อนไม่งมายันป้อมแล้ว
เออ
โอ้
มันทรมาน
พี่เอาใครมาทีมผมเนี่ยพี่วิน
<laughs> มึงก็ไปถามเขาเองเถอะว่าโลแค่อะไรครับเอาตัวนั้นมาเนี่ย
เออ เออลม เนี่ย
ลมได้เนี่ยได้จริงๆได้จริงๆน้องเดี๋ยวพี่จะพิสูจน์ตัวเองให้เองดู
โอ้โห
ก็พิสูจน์มา
พี่ย่าพี่ย่าพี่ย่า
นั่นแหละ แค่นั้นแหละ
เอาเลย เข้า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  เอาแบ็ค แบ็ค แค่นั้นเห็นไหมพี่บอกแล้ว
ซับเยอะนะกับตายกับตายโอ้โหนิดเดียว รอดไปก่อนรอดไปก่อนพี่ยังไม่หิวพี่ยังไม่หิว
มาแล้ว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 นี่นี่นี่ตรงฝั่งนี้พุ่มนี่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 เว้ย พี่ได้คิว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 ดอกนี้
โอเคพี่
เสร็จพี่
สวยพี่สวยพี่
ติดพิษติดพิษติดพิษมันเจ็บมากมันเจ็บมากน้องแค่นั้นแหละ
สวยพี่อ้าวดิ
ไปเราดันเลยจบเลยเราจบเลย
จบบทนะจบบทนะ
เออแทงเองเอาเลย จบป้อมอีกจบป้อมอีกจบป้อมอีก
เอาอีกเอาอีกพี่เอาอีกพี่เอาอีกพี่
มันจะไปไหนเยนามึงจะไปไหนเนี่ยเฮ้ย มึงจะไปไหนเนี่ยมึงจะไปไหนเนี่ย สวยสวยเอาดิเอาดิ
พี่เองพี่แทงเองพี่แทงเองน้องพี่แทงเองพี่แทงเอง
เอาพี่เอาพี่ เอาพี่เอาพี่เอาพี่
เอาพี่เอาอยู่พี่เอาอยู่พี่เอาอยู่ติดพิษติดพิษเอาอีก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 น้องเอาอีก
เอาดิพี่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 อย่าป้อมพี่อย่าป้อมพี่เออจับต่อพี่จับต่อพี่จับต่อพี่
เอาอีกน้องเออบอกแล้วเราไหวแล้วใครมาโทษเราว่าเราลมไม่ดีวะ
โอ้ยตายหมด้ว่ะ
โอ ย
เกมนี้ยังไม่เห็นพี่บินเลยว่ะ
เออมันไปไหนวะไอหมูป่าเนี่ย
พี่ เอาป้อมล่างไปแล้วน้องพี่เอาป้อมล่างไปแล้ว
หรือมัน
โอเค
ดูดิ 6 นาทีมึงจะไปแก๊งไหนล่ะน้องเอ้ย
ลงหม้อไปแล้วฟิกเกอร์โยก โดอะไรเนี่ยโอ้
แตก
มันจบ
โดนอีก
แตกแตกแตกเออ
ไวมันจบไวน้องมึง
แล้ว
จะจบ
จะมาเห็นพี่ได้ไง
เออว่ะก็จริงของพี่นะ
จบไวจัดเนี่ยมีข้าวอีกหนึ่งตัวมึงก็ดูโอ้ยพี่ไม่ไหวแล้วว่ะ
ใช่ใช่พี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ในล่างในล่างเว้ยต่อให้หมดทุกป้อม
เอ
ตีเลยตี้ป้อมเลยตีป้อมเลยตีป้อมเลยอิโนสุเกะอิโนสุเกะ
ยอลิสมาจากไหนอีกนะเน ยอลิสเอ้ย
เออกลับบ้านดีกว่าว่ะ
อย่าไปกลัวดิโอ้ skill แค่นี้หนีโอ้ยหมูป่า
แตกเรียบร้อย ไม่นี่รอป้อมแตกก่อนดีโห มันจะรีบไปไหนล่ะเฮ้ยเอาดิเอาดิ
พี่แทงอยู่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 
แทงอะไร
แม่งโคตรโนบอลเลย
พี่แทงอยู่
ไหนล่ะ โอ้
พี่แทงอยู่น้อง
ย
<laughs>
เป็นไร
พี่วินจัดเลยพี่
เอาเลยล้อมเลยล้อมเลยล้อมเลยพี่มาแล้วพี่ล้อม
โดดแล้วน้องโดดแล้วน้อง เอาดิน้องเข้าเลยน้อง ตายเรียบร้อย
แตก โอเคพี่ต่อพี่วินต่อพี่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยหนีดีกว่าแบทหนีดีกว่าโอ้โหเนาะ
ต่อพี่ต่อพี่ต่อหนีหนีหนีอ่ะหนีทำไม
หนีโลมนี่หนีโลมนี่ไอ้สัตว์
หนีไหมหนีไหมหนีเพื่อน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 หนีเพื่ออะไร
เออคอดคิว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 
พอคิวแล้วน้อง
เอาเลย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 
คอดคิวคอดคิว เออคอดคิวพี่ mega kill mega kill ต่อไปพี่เฮ้ยกูตายกูตาย
เออต่อไป
ต่อไปมึงอะ อะไรต่อไป
เกือบ mega kill
เฮ้ยสับแม่งเลย หิวเหมือนกันหิวเหมือนกัน
ลาก่อนหิวเหมือนกันก็ลาก่อนลาก่อน
สามตัวสามตัวสัตว์สามตัวสามตัว สามตัวสามตัวเอ้ยได้ได้รอดรอดรอด โอ้แม่งสั่งลากันแล้ว งงว่ะ
สั่งลากันแล้วเอาเลยสวนเลย
เอาดิไหนล่ะ ยังไม่ถึงกูเลยสวนโอ้ ตายอ่ะกูเข้าเมื่อกี้
เฮ้ยอะไรข้างบนอ่ะ มาดิพี่ย่าตีพี่ตีพี่
โดดซับ ตายโอ้โหไม่ได้ว่ะ
เออปั๊มแตกแล้วอย่างเงี้ย
ปล่อย super creep เลยโอ้โหมันยิง ulti วะมันยิง ulti วะ เรียบร้อย
ลมโลมิ่งคุณภาพดี
พี่จับตาดูเลยพี่วินพี่ดูนะ
ได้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 
ปึ๊บ นี่เรียบร้อยไปไง
ทำทำไมอ่ะ
เรียบร้อย ก็ให้มันฟาร์มช้าไง
อ้าช่วยด้วยอ๋อหลบไม่อยู่อ๋อ
ฮะ
แม่งลงมาอยู่วิหนึ่งแม่งเอาไปเป็นแล้ว
แปลกๆนี่เรียบร้อยดึงเข้าป้อมดึงเข้าป้อมตาย
เฮ้ยเอาว่ะ ถูกคู่ทุกเลยว่ะข้างบนเอ้ยเอ้ย
ไปได้หนึ่ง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 
เจ็บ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 
โอเคสวยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ครึ่งหลอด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  อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอ่ะรอบนี้ผมเล่นเป็น carry นะก็คือทีรี่แล้วก็แบ็คเป็น roam นะครับก็คือแก๊กส่วนพี่ย่านะเงาเงาคนเดียวนะ
อาเลน
นั่งไง
เอา
แตก โอ้โหนี่มันต้องอย่างนี้เนาะ
พอใจยังพอใจยังพี่พอใจหรือยัง
ขออีกนิดขออีกนิด
ผม
<laughs> นี่อลิสเนี่ยอลิสเนี่ย ถึงสักทีถึง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อลิสไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่เอาอลิส นี่เราไม่เอาอลิสพี่
ไม่เอาอลิสแต่โดนเอาก่อน
<laughs> มันมาแลบไงแล้วก็จัดเลยตีด้อมเดี๋ยวป้อมไปเดี๋ยวป้อมไป
โดนตัวไหนเอาก่อนนะเนาะ
เดี๋ยวพี่ย่าเดี๋ยวพี่ย่าสลับนะพี่พี่น่าจะวับกลับมาที่บ้านนั่นแหละ
เรียบร้อยป้อมแตกไปพี่ย่าสลับลงมาข้างล่างพี่ ตอนนี้เลยพี่ตอนนี้เลยไม่ต้องพี่ไม่ต้องตีมันพี่กลับมาเลยสลับเลย สลับเลยพี่สลับเลย
สลับพี่โอ้เช้าอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะเขาจะหลับแล้วเฮ้ยพี่
เฮียไปล้าไปล้าไปล้าแบ็คดึงมาดึงมาโอ้โหไม่ทันว่ะ
เฮ้ยมันเสียฮิวแล้วมันเสียฮิวแล้วพี่วินวันนี้นี่พี่
ดูเลยดูเลยโอ้ยไม่ได้เลย
ยังไม่มีดูดเราเดี๋ยวเราให้มันก็โดดก่อนนี่มันก็โดดเสร็จแล้วเราก็เอาเลย
เอ้ยกระโดดสับกลับมานี่ไงเสร็จกู อิ่มจัดอะอิ่มจัดอะมากับโลมตัวนี้โอ้โหไม่มีบ่น
ตีเลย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 
โลมตัวก่อนอะไรไม่รู้เฮีย
ไม่
สบาย
กูนึกว่าตัวทดลองหลุดออกมาจากห้องวิจัยไอ้สัตว์
เออเนี่ยผมจะปั้นให้พี่เป็น MVP เลยพี่ มาอาลิได้แล้วเนี่ยมาสิง
เอ้ย แตกโอ้โห
เนี่ย โอ้โห
ตีป้อมอะไรเนาะ
เอาดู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 หมดเลยดูหมดเลยดูหมดเลยดูหมดเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายสองตายสองตายสองอีกตัวอีกตัวลิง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 
เออตีเลยตีเลยตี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 เอาพี่
โอ้ไม่มีตีว่ะไม่มีตีไม่มีตีไม่มีตี แบ็คเอาจริงเดี๋ยวน้องเทียบไปนู่นแล้วว่ะโอ้โห เลมอาหารว่ะ
ข้างบนคืออะไรฮะตัวนี้คืออะไรฮะตัวนี้คืออะไร
เฮ้ยแบ็ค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 
พี่มาเอาผมพี่มาเอาผมพี่มาเอาผมพี่
ไม่หานะไม่หาละกันถ้างั้นนะไม่หาละกันขออยู่เงียบๆแล้วกันนะ
เชี่ยเชี่ย อ้า อ้า
ไม่อยากหาเท่าไหร่ไง
อ้า
ได้เวลากูเฉิดแล้วทีนะ
ถอย
แต่พี่ยามีตัดเลือดอะยังไงก็ชิว
เอ้ยเอ้ย เฮียไหวเหรอเฮีย
นั่นไงนั่นไงไม่หารนี่ไงพี่อ่ะมาสุดท้ายก็ต้องหารกันอยู่ดีแหละวะ
โอ้โหเดินตามแค่
ระวังลิงคุบนะ
support นะตอนนี้นำอย่างเดียวนะ โอ้โห
นี่ไง
ไหนล่ะ
<laughs> มาพี่
แม่นมาก
แม่นแม่นสุดๆ
เอาดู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 หมดเลยดูหมดเลยดูเลยดูหมดเลยดูหมดเลยเออโอ้
เอาดิพี่เอาดิพี่โอ้ยอุ้ย อุ้ยรวยจัดจังหวะนี้อุ้ย
โหเป็นไงพี่ดูดครั้งเดียวดูดครั้งเดียวเป็นไงโอ้
อุ้ย
my god
โอ้ย
มันอยู่ข้างบนเมื่อกี้
แบ็คไม่ใช่คนเดิมสมัยก่อนแล้วอะ
นะครับ วันนี้กี่ดวงแล้วครับ
โดน
โอ้ยดูดอากาศ
โดน 1 2 3มาพี่ ใจเย็นนะพี่โอ้โหเห็นภาพเลย ลืมมันไปเถอะ เอานะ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 
เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้
ดูด
ยตาย
เฮ้ยใครล็อกอะไรใครเมื่อกี้
สิงอะไรนะใครเข้าไปอะไรอะ
ใครเข้าไปอะไรไปกันในร่างอะไรนะเมื่อกี้
ใครไปทำอะไรอะ
แปลกๆอะต่อเลยพี่ต่อเลยพี่ผมยอมตายได้พี่
ได้เลยน้องได้น้องโอ้โห
เอาเลยพี่ เอาเลยพี่ต่อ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 พี่คอนคิวอ่ะพี่คอนคิวพี่
โอ้โหสองคิวสองคิว โอ้ยไม่ทันว่ะ
เมกาดิ
ไม่กล้าพี่
รอบ
โอ้ยโอ้ยได้พอดีได้พอดีโอ้โห
เชี่ยวเมกาคิว
และผู้ที่ได้ MVP ในตานี้ได้แก่ ทีลี่ <laughs> โอ้แม่งยิ่งใหญ่จริงๆเลยวะ ถ้ารอบไหนเราได้ MVP นะเราจะได้เพิ่มมา2ดาวโอ้โห
ลืมเปลี่ยนของผมลืมเปลี่ยนของพี่
เปลี่ยนข้างในได้ไหมอ่ะ
โอ้แม่งเงินไม่ได้ flicker มามีหน้าแม่งต้องคูณ flicker คูณอะไรมาเนี่ย
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้นี้เปลี่ยนได้เปลี่ยนในเกมได้เลย
เปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนยังไงอันเนี้ย
โอเครอบนี้ผมเล่นเป็นคาเบนี่นะครับยังเป็น carry อยู่แบ็คก็ยัง roam แต่เป็นมีหน้าแทนแล้วก็พี่ย่าเป็น
อาเลน
อ่ะเล่นเหมือนเดิม กูจะตายกูจะตาย
มันต้นเกมพี่
<laughs> เฮียกูเกือบตายเหลือข้อนึงไอ้แบ็ค
ไม่ได้ใจเย็น
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเมดมาว่ะเมดมาเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ
แบบนี้เอาดิยิงอะไรกูเนี่ย
โอ้โหมันฟิกอะถอยถอยนะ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 ถอยถอยเพื่อนโอ้โหแม่งเพื่อนหิวจัด
เพื่อไม่ถอยดิเพื่อไม่ถอยกูเอาดิกูได้โอกาสดิแบบนี้
เออเพื่อนมาถอย เพื่อนไม่ถอยกูถอย
เฮ้ยเฮียมันจะตายตัวหนึ่งแล้วนะน้อง อยากได้วะ เฮ้ยแม่ง ตัวนี้แม่งน่ากลัวว่ะชอบพุ่ง
ถอยพี่ถอยนะถอยนะพี่
ตายซะ
ถอยนะพี่ถอยนะพี่ถอยถอยพี่ถอยพี่ถอยถอยพี่
ตายซะ ได้เสมอน้องได้เสมอได้เสมอ
<laughs>
โอ้แม่งกระตุก
โอ้จะตายแล้ว
แตกสวย
สวยแตกสองเว้ย ตีมังกรพี่ไปช่วยเพื่อนตีมังกรพี่ โอ้ยมังกรพี่ตัวใหญ่จัง
<laughs> เออแม่งมาฟาร์มป่าแล้วเฮ้ย มันเหิมเกิมจังวะ
เออนั่นแหละตีไปเรื่อยเออพี่วินพี่บนพี่
ถึงมึงได้ปืนเนี่ยถึงมึงได้ปืนเนี่ย ตายซะนั่นแหละ
แผนนะคือพี่อยู่หลังผมไหม ถ้าผมจะตายพี่หนีโอเคแต่ถ้ามันจะตายก็ตีแต่ถ้าผมตายปุ๊บพี่หนีเลยโอเคไปพี่ตามแผนมาเนี่ยมาพี่
โอเค ถ้ามัน โอเคโอเค
เฮ้ยได้ได้
ตีพี่
โอ้ยบิงหนียิงอยู่น้องยิงอยู่น้องยิงอยู่น้อง
ตีพี่ ตีไปเลยพี่ตีไปเลยพี่
โอ้ยทำไมกูอยู่หน้ามึงล่ะทีเนี้ย
นี่แหละพี่นี่พี่พี่พี่มาตีแล้วพี่ตีตีตีพี่ถอยพี่ถอยพี่ถอยถอยแล้วพี่ถอยไปพี่ถอยไปพี่ถอยพี่ถอยถอยถอยพี่ถอยพี่
ตีอยู่ตีอยู่น้องตีอยู่น้อง ได้อยู่น้องได้อยู่น้อง
โอ
ไม่เสียหายไม่เสียหายอะไรเฮีย
้ เสียหายดิเสียหายดิผมไม่ได้คิว ไอ้ป้อมล่าง standby นะแต่ป้อมล่างอะ standby โอเคปะ
เอ๊ะ ตายเสร็จให้กูสลับเหรอ
<laughs>
แล้วมึงจะเอากูคาบ้านยังไงมึงบ้าเนี่ยไอ้หนุ่ม
มันหิวไว้ไหนวะไอ้เหี้ย
ฮะมันอยู่มาจากไหน
เฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่มาจากไหนฮะ
เอ้ยมันออกฮิวเลือดมันไม่ได้ออกล้างไว้พี่
เออ เออ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
มีสิทธิ์อยู่
นัวจัด
ยิงไปพี่ยิงไป
เปิดแม่งเลยอันตีแม่งเลย จะตาย
ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่พี่แทงอยู่พี่
แบ็ค
คิซี่แบบว่าเครื่องค้าง
พี่คะเครื่องหนูมันร้อนแล้วค้างขอโทษนะคะเฮ้ยเอาว่ะแบ็คมี2เครื่อง <laughs> เดี๋ยวให้ยืม ไม่เป็นไรจ้าพี่แบ็ค พี่แบ็คไม่ว่า
เราได้เวลาจริงแล้วพี่เราได้เวลาแล้วพี่
สำหรับหนูหนูชื่ออะไรจ้าเหี้ยอะไรเนี่ย
โคตรเย่
โคตรมุ่งเลยไอ้เหี้ย
ทำมาก่อนพี่ทำมาก่อนพี่ทำมาก่อนเลยเอาพี่เอาพี่เอาพี่สองตัวเลยพี่
นี่ไงน้องนี่ไงน้องนี่ไงน้อง
นี่
แทงนะน้องแทงนะน้องแทงต่อนะน้องเสียสละชีวิตน้องเสียสละชีวิตน้อง
ตีพี่ตีพี่เอาสักตัวแล้วพี่ ถอยพี่ถอยพี่ถอยพี่ถอย้พี่
โอ ยเหี้ยเอ้ย ทำไมมึงเลี้ยวไม่บอกกู
ไปแล้วกู เจ้ากลัว เฮ้ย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 เยอะเยอะเยอะ
พี่อะพี่แรงปะผมถามแค่นี้เลย
ดึงอย่างนี้ดึงอย่างนี้ดึงอย่างนี้ไม่เข้าก็ไม่รู้จะยังไง
แตก
ดึงอย่างนี้ดึงอย่างนี้
เอาดิพี่อะเอาดิพี่เออสองตัวเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ดึงอย่างนี้
เพื่อนเราชื่อหมูเด้งอะอะไรวะ แบ็ครักหมูเด้งนะ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย อย่าลืมไปหาเพื่อนเราที่เขาเขียว
เขียวเขียว
หมูแดงเข้า
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยกำลังไปกำลังไป
สวย
เฮ้ยเข้าจริงๆพี่เข้าสุดเลยอะ
ไป
เออพี่วินยิงพี่ยิงพี่เออ
ไป
สวยสวย
แตกแตกแตก เอาบอมไหนน้อง
เดี๋ยวผมบอกให้ปล่อยตอนไหนก็ปล่อย เดี๋ยวเราจะปล่อยบน
อยากปล่อยไปตอนไหนก็ปล่อยอ่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว
อยากไปตอนไหนก็บอกพี่ฟังไม่จบพี่ฟังไม่จบ
ถอยพี่ถอยพี่ถอยพี่ ถอยถอยพี่
ถอยอะไรวะถอยอะไรวะถอยอะไรวะ
พี่
ไม่รู้ไม่รู้กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
มันกระโดดใส่พี่บินได้
รู้แค่ว่ากูไปแล้ว
ย่าไม่ใช่เอาพี่เอามันพี่พี่ย่าพี่
พี่ได้เหรอพี่เฮ้ยเฮ้ย
ถอยอะไร
เอาอีกพี่เอาอีกพี่เอาอีกพี่
ถอยอะไร
ดูเลือดมันดูเลือดมันพี่ดูเลือดมันพี่
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอา
เอา
ไ
ว่ะ
ว่า
ป
เฮ้ยพี่อยู่ข้าง
นี่ไงนี่ไงนี่
เอวเฮ
ล่างผมอยู่ข้างบนให้
ไงเขากำลังนัวกันอยู่เนี่ยเขากำลังนัวกันอยู่เนี่ย
เอาดิเอาดิ
นี่ไงนี่
วสวยสวย
ไงโอ้โหเก็บสองโอ้โห
เอ้ ยพี่ไปไหนไปไหน
ตุ้ม
นี่พี่วินเกิดแล้วเว้ยพี่วิน
แตกหนึ่ง
เออ
แตกสอง
เกิดแล้วพี่วินเกิดแล้ว
เออ
สวยพี่เอาดิพี่กูเกิดแล้วพี่ป้อมพี่มันไม่
แทงป้อมด้วยกูแทงป้อมด้วยเนี่ยเป็นไง
โอ้โห
แตก
โอ้เกินหน้าที่ด้วยเกินหน้าที่ด้วย
โอ้โห โอ้โห
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแบบนี้ไงแบบนี้ไงนี่ไงน้องนี่ไงน้อง
สวยพี่สวยพี่
กูโดนว้ากูโดน
แบ็ครวบรวบมาให้พี่ดิแบ็ครวบมาให้พี่ดิรวบดิรวบเลยรวบเลยรวบเลย
รวบเลยรวบเลย
อ่ะรวบแล้วเนี่ยอ่ะรวบแล้วเนี่ยรวบแล้วเนี่ยรวบแล้ว
รวบเลย
โอ้ย
รวบเลยน้องสวยสวย
พี่ผม ล้างให้ผมล้างให้พี่ผมล้างให้
สวยน้องสวย
โอ้ย
ผมล้างให้แล้วพี่
น้องสวยที่สุด มึงจะไปไหน
โอ
ตีพี่
้
ตีพี่ตีพี่ตีพี่
มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
โหดจัดโหดจัดโอ้โหพี่ย่าเกิดจะจัด
พี่ยาดันกลางพี่ยาดันกลางจบได้พี่
ถ้าไม่ได้ผมไปโลมให้นะไม่เกิดหรอกแบบนี้จริงนะ
ฮะ
เฮ้ยเอาเลย
โอ้ยพี่ย่าพี่ย่าอุ้ยพี่ดูดเลือดได้พี่ย่าดูดเลือดพี่
ยิงอยู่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 เจ็บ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 หมดเจ็บหมดเจ็บหมดตายหมดตายหมดโอ้
เรียบร้อย
จบโอ้ย
บอกแล้วพี่
มันจริงๆ
แบ็คโหดมากนะหนู ดึงมา
โอ้โหเอาว่ะ เริ่มมาก็เอาเลยว่ะ
ดึงมา
เติมก็ เรานี้ผมอยู่กับพี่อานะเป็น carry นะตัวตึงนะ เมื่อเขาได้จับนะทีมนั้นต้องสั่นกลัวเลยนะครับสำหรับ
แบ็คนี่หว่า
carry ตัวนี้ครับฉายาของเขาคือ carry พี่จะสู้หนูไหวเหรอ
มันจะดึงหนูแล้วตอนเนี้ยมันจะดึงหนูแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย
อลิสอยากได้หมาตัวใหญ่
มาแล้ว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 
หมาตัวเล็กก็ได้
ไอ้ฟาร์มมันอยู่บนนะพี่ฟาร์มอยู่บนเอาล่างได้เลย
อ้าวเฮีย
เฮ้ยทำไมมันดึงโดนกูล่ะนี่
<laughs> ส่วนแบงค์นะเป็นมูลาดนะมูลาดนะ
ไอแวนมันอันตีโบ้งเดียวนั่นน่ะ
ไอ้เฮียโดนจริงไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยโอ้โห
บอกแล้ว กลับเลยกลับเลย
combo แล้วกูเก็บเลือดทำไมเนี่ย เติมก่อน สวยสวยจะตายตาย
ร้านปูได้จ้า
คิวเข้าป้อมคิวเข้าป้อมคิวเข้าป้อมอลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ หาหลายๆตัวเลย
เวลาผมเล่นผมก็เสียงงั้นเหมือนกัน
เอาไหม
เอาเล่นกล้ามมาเวอร์ชันนี้
อลิสจะพาคุณโตเอง เติบโตไปกับอลิสนะ ไอ้
เติบโตไปอาริ
มันเอากูแล้ว เหี้ยอ๋อไอ้เหี้ยข้างหลังมาโอ้โหแม่งดักหน้าและดักหลังไอ้ตาเอ้ย เหี้ยกูมาคนเดียวทำไมไหนถอยดีกว่า ลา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 อลิสมาแล้วอลิสมาแล้ว
น่ากลัวว่ะ
อลิสมาแล้ว ต่อเลยต่อเลยต่อเลยดันป้อมเว้ยดันป้อมเว้ย แปะ ผมนี้ทันผมนี้ทันเชื่อใจผมเชื่อใจผมไปละ เอาไปละเวเลสอะ slow แล้วแหละ slow เอ้ยเหี้ยเอ้ย อันนี้แก๊กมาพอดีเอ้ยเจ็บเจ็บแต่เจ็บนะเจ็บนะเหี้ยเหี้ยเหี้ยล้างกูล้างไอ้เหี้ยล้างล้างแล้วล้างแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โดนล้วงโดนล้วง โดนล้วงเอานิดเดียวนิดเดียวเออ
อุ้ยทุเรศทุเรศเออ กูไปกูไปอย่าดึงกูอย่าดึงอ่ะ แม่งเอ้ยอย่าดึงกูมึงอย่าดึงกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ โอ้โหมึงจะรอดไปได้เพื่อน โอ้ยกูโดนดูดไม่มีกูไม่มีล้างล้างกูหมด
โอ้ ยแม่งเอ้ยมันดูดพอดีเข้าไปก็โดนดูด
<laughs> ตัวทีเนาะ
อื้อหือ
ดูดอะไรวะน่ะดูดอะไรของมึงวะน่ะเพื่อนเออโอ้โอ้เจ็บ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  ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย3-4 ชิ้นละ4 ชิ้นละ แรงแล้วแรงแล้ว ทันไหมไม่รู้อ่ะอีกเรื่องนึง สวยสวยสวยโอ้โหแม่ง
โอ้ยอ่า
สวยสวยตายเลยดิ
แวน
สวยจัด
อ่ะรอบนี้เป็นน้องหมึกนะครับพร้อม support คุณแล้วนะ กับฮายาเตะนะเป็นแบ็คส่วนพี่ย่าเป็นเออร์เลนนะครับเออร์เลน ที่เรียกได้ว่าเขาตึงสุดๆนะตัวนี้นะอย่าประมาทเขาเด็ดขาดนะถ้าทีม
โอ้ยอย่าชมอย่าชมอย่าชมเยอะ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 
เหี้ยจะตาย
โอ้ยเกือบตายแล้ว
ที่เรียกว่าอย่าประมาทเขาเด็ดขาดนะครับถ้าประมาทเขาเมื่อไหร่นะหมายถึงว่าชีพจรคุณนั้นกลายเป็นเส้นตรงแล้วนะครับ
เฮ้ยโอ้ยแล้วเข้าด้วย
โอ้ย
โจมตีโจมตีดิพี่
ปุ๊บนี่ไงเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเอาดิเอาดิคีร่าเอาดิคีร่า มึงรออะไรล่ะคีร่าโอ้เรียบร้อยกูโดนดันกูไปละ ปล่อยมึงตีกันไปแล้วกัน
เฟิร์สบัตรแตกแล้วไปบน
พี่ พี่
พี่อะไรเนาะ
พี่โอ้โอ้พี่ดูผม
เติมเกาะเติมเกาะแล้วเติมเกาะแล้วไม่พี่ตายพี่เข้าไปแป๊บเดียวจะตายแล้วเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
ได้แค่เปิดอะได้แค่เปิดอะเมื่อกี้
โอ้โอ้
เฮ้ยใบจ่าน่าจะขี่รถไปแล้วเปล่ายังอยู่
เฮ้ยเฮ้ยโดนล็อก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 
พี่หมึกมาแล้ว ว้าวตุ้มตุ้มแตกตุ้มตุ้ม
นี่ สวยพี่สวยพี่อุ้ย
โอ้ยมันรอดว่ะมันรอดว่ะอีกนิดเดียวอ่ะพี่ต้องเล่นกับมัน safe ๆหน่อยอ่ะ ไม่งั้นโดนมันดูดพลังชีวิตอ่ะ
ใช่พี่ต้อง เล่นใช่พี่เส้นตรงนะ
เพื่อนตรงสองรอบแล้วเนี่ย
เออ <laughs>
สองคิวที่มันได้นี่ไม่ได้จากใครนะ
ไม่ได้เลือดจาก monster สักที
ใช่เหรอ
ได้จากพี่ล้วน
ใช่เหรอ
สองคิวก็ได้จากผมเหมือนกันพี่
สองคิวฝั่งมันน่ะ
เออสองคิวฟังมัน
อ๋อ
<laughs> ไอ้เหี้ยเออว่ะแต่พี่อา
นั่นแล้วมาเริ่ม
โอ
โดน
แล้ว
เคอะ
สองคิวจริงว่ะ
ไปจานไปกลางไปจานไปกลางแบ็คไปจานไปกลาง
โอเคโอเครอมันอยู่
นั่นแหละรอมันอยู่นะ นั่นแหละ ไม่น่ารอดน้องกู
เฮือ
ผมจะล่อให้ผมจะล่อไปให้ผมจะล่อไปให้ หายนะหายเริ่มหายนะเริ่มหายนะเดี๋ยว น่าจะไปน่าจะไปพี่
ตายไอ้นี่ตาย
<laughs> สงสารไอ้แบล็กว่ะเหี้ย <laughs> อยู่จนดันป้อมเสร็จอะ <laughs>
โอ้โห
โอ้ย เกือบตาย
โอ้
สุดยอดเองมันคือนักล่าปีศาจ จอมมารแบ็คแจ็คจัด
นั่นนะพี่
จอมานแบ็ค
ต่อไปพี่ก็
แห่งโลกใต้ดิน
เฮ้ยไม่เอาฉายาไม่เอาไม่เอา
<laughs> มันแก๊งกลางพี่ย
โอ้ใจเย็นๆเราต้องใจต้องนิ่งมันเกมนี้มันไม่มีวายแล้ว
ใจตรงนี้เหี้ยอะไรเมื่อกี้หยุดวาร์ป
<laughs>
กำลังจะหนีเหี้ย ใจเย็นดิ
เอาดิเอาดิเอาดิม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 าดิ
เปิดแม่งเลยเปิดแม่ง
มาดิมาดิมาดิ
ตุ้มแตก เฮ้ยเปิดสวยเปิดสวยแบ็คพี่เปิดสวยจัดพี่เปิดสวยจัด
เฮ้ยโดนล็อกโดนล็อกเออ
เร็วๆต่อเลยต่อเลยต่อเลยน้องๆหนูๆน้องๆหนูๆตุ้ม
โดนล็อกโดนล็อก พี่ยาพี่ยาข้างหลังพี่พี่ยาข้างหลังพี่พี่ยาข้างหลังพี่
น้องๆหนูๆน้องๆหนูๆโอ้ยเอือ พี่ยเร็วๆ
พี่ต้องเอาแวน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 
เร็วๆดิ ตาม
พี่ต้องเอาแวนพี่ต้องเอาแวนพี่ต้องเอาแวนพี่ต้องเอา
ฟัน
เอ
แวน
ถอย
อ
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยไปกรีดยางอยู่ที่กทม. โดนจับ
หายละ ไม่เอ้ยมาตีใส่แทงกู
โดซับ ตาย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 
แวนยังไม่ตายเลยเนี่ยมันเนียนเก่งชิบหายเลยนะแวนอะ
ต่อย
พี่
กูโดดไปไหนวะเมื่อกี้
เอาง่ายๆนะไฮแวนอะลาก่อน
ตายแล้วพี่
ตายหมดตายหมดตายหมด
จบละ และคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้
น่าไม่เสียสักดาว
เย้เราจะชนะแล
ไม่เสียสัก้ดาวเว้
ว ว้า
ยเว้
ว
ย
แพ้ตาเดียวแพ้ตาเดียวโอเคโอเคโอเค
ในที่สุด
ตบมือให้กับทีมที่จะมา
เล่นห้าแพ้
EP นี้
ต่อไปด้วยนะครับ
เราขึ้น Diamond และ EP ต่อไปเราก็จะขึ้นแพลตินัม
โอ้โห
ขอแสดงความยินดีด้วยกับ Diamond นะครับ โอเคนะก็ได้ประมาณนี้ครับแพลตินัม2-3 ดาว ผมเหลืออีกประมาณ 7-8 ดาวนะครับก็จะขึ้น Diamond นะครับก็เนื่องจากนะครับ ROV นะได้มีการอัพ patch ใหม่นะครับมันเลยทำให้ผมไม่ค่อยได้ MVP เท่าไหร่นะครับ
เลย
<laughs>
ไม่เอาโทษไม่ทุกอย่างยกเว้นตัวเองเลย
อ่ะใครที่ชอบเรื่องอะไรนะครับเอาไปเจอกันใหม่ part หน้าครับ